สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็น้องทิพย์ได้ไปเอาเงินมาแล้วนะคะ ก็พี่เขาก็ส่งผ่านน้องทิพย์มานะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ส่งเงินมาผ่านน้องทิพย์ได้ไปให้มอบให้ ผู้ที่ด้อยโอกาสกว่าน้องทิพย์นะคะ ผู้ที่ด้อยโอกาสกว่าเรานะคะ นั่นก็คือ พี่เขาก็เลยส่งมาให้คุณยายท่านหนึ่งนะคะ คุณยายที่ไม่มีลูกมีหลานเนาะ คุณยายที่ไม่มีลูกมีหลานนะคะ ก็ส่งเงินมาให้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ก็มีพี่ๆ FC หลายท่านเนาะที่แบบคอมเมนต์ในคอมเมนต์ตอนที่น้องทิพย์ส่งเงินมาให้ตอนที่พี่เขาส่งมาให้คุณยายก็บอกว่าน้องหอมเขาก็เป็น คนกตัญญูอยู่นะคะ แล้วก็รักพ่อที่ป่วยเป็นอัมพาตนะคะ ก็ดูแลพ่ออยู่นะคะ ตอนนี้ก็คือพี่เขาส่งเงินมาผ่านน้องทิพย์นะคะ ก็น้องทิพย์ก็จะไปมอบให้น้องหอมนะคะ น้องหอมวัดซาวนะคะ นี่ก็ยังไม่ได้นับเงินเลยนะคะ ว่าน้องหอมได้เท่าไหร่นะคะ คือน้องหอมนี่จะได้เงินประมาณ 200 250นะคะ 250 มันมี อันนี้อยู่นะคะ ไม่ได้ นี่ พี่ๆทุกคนเห็นไหม นี่เห็นไหม เขียนว่ายังไง ค่ะ ก็ คือ ตอนนี้ประเทศพม่าเราคือ สัญญาณเน็ตหายทุกสัญญาณนะคะ ก็น้องทิพย์จำได้อยู่พี่เขาส่งเงินมาให้น้องหอม 250 นะคะ แล้วก็น้องทิพย์ได้ 200 นะคะ 200 ดอลลาร์นะคะ แล้วก็คุณยายได้ 100 ดอลลาร์นะคะ ก็อยู่ตรงนี้หมดเลย ยังไม่ได้แบ่งเลยตั้งแต่ที่เอากลับมา จาก ศรีนวลนะ แล้วก็ยังไม่ได้แยกเลยนะคะ ก็เอกสารก็ยังอยู่ตรงนี้นะคะ ตอนนี้น้องทิพย์ก็จะมาแยกก่อนว่า 250 ได้เท่าไหร่เนาะ ก็จะแยกตามอันนี้เองนะคะ เนี่ย 1314แล้วก็บุคคลหาร 250ได้ 300,000 กว่านะคะ 328,600 นะคะ นี่ 328,600 นะคะ ก็จะเอาแบงค์หมื่นไปให้ ทั้งหมดเลย 100,000 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 200,000 10 320,000 320,000 20,000ไม่เอาเขียนได้ดีกว่า28,000 นี่ 18,000 โอเคค่ะ ทั้งหมดนี้ก็ น้องทิพย์ก็จะเอาไป มอบให้น้องหอมวัดซาววันนี้นะคะ ไปน้องทิพย์จะพาพี่ๆทุกคนเอาเงินนี้ไปมอบให้น้องหอมกันถึงที่บ้านเลยดีกว่านะคะ ไปค่ะ นี่โอเคนะคะพี่ๆทุกคนน้องทิพย์ก็มาถึงบ้านน้องหอมแล้วก็
ค่ะ
นำเงินจากพี่ FC จากอเมริกานะก็ส่งเงินมาให้น้องหอม250ดอลลาร์นะคะก็เราพี่ไปเอาเงินที่ในธนาคารเขาก็ให้เงินจัดมาเองนะคะก็
อ๋อขอบคุณนะคะ
นับดู
<chuckles>
ก็
ขอบคุณนะคะ
ลองนับดูทั้งหมดก็ได้ประมาณ300,000กว่าเราก็จะบอกน้องหอมทั้งหมดเลยว่าน้องหอมได้
ค่ะค่ะ ค่ะ
250ใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บนึง
อือฮึ
ค่าดอลลาร์1ดอลลาร์ได้1314.4จ้ะ แล้วก็ คูณด้วย250เนาะ ก็ได้328,600อ่ะลองนับดู
ค่ะค่ะ
กลัวมันไม่ครบ
<chuckles> ครบครบครบอยู่แล้ว
<laughs> นะคะก็ นี่ ก็มอบให้น้องเป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็
ค่ะ
นานๆทีน้องทิพย์ก็มีธุระก็จะได้มาหาน้องนะคะ คือถ้าไม่มีธุระน้องทิพย์ก็ถ่ายคลิปของน้องทิพย์ไปเนาะก็ไม่ได้มาช่วงนี้ น้องหอมก็ไม่ได้ไปนา
ใช่ไม่ได้ไปพักผ่อน <chuckles> อยู่บ้าน <chuckles>
ดำนาเสร็จหมด พักผ่อนอยู่บ้านเนาะ
ไม่มีอะไรทำค่ะ <chuckles>
ใช่แล้วก็เลยมามอบให้เนี่ย
อ๋อ ค่ะ
<laughs> ลองจับดู
ขอบคุณมากๆนะคะที่ส่งเงินมาให้
<laughs>
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
อวยพรพี่เขาหน่อย <laughs> อวยพรหน่อย <laughs> ตื่นเต้นใช่ไหม
<chuckles> ใช่ๆทำตัวไม่ถูกเลย
<laughs> ทำตัวไม่ถูก
ก็ขอให้ครอบครัวพี่เขาสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะโรคภัยไข้เจ็บก็อย่าให้มี ขอเงินทองไหลมาเทมานะคะคิดอะไรก็สมดังปรารถนานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่คอยช่วยเหลือ น้องมาตลอดนะคะขอให้พี่เขาสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ใช่
ขอบคุณค่ะ
<laughs> อ๋อยุ่งหมดละ
<chuckles>
คือมีหลายท่านถามน้องหอมมาว่า
อ๋อ
คือน้องหอมอ่ะ อยากจะ เปิดช่อง YouTube เป็นของตัวเองไหมแบบเนี้ย
อ๋อไม่อยากค่ะตอนนี้ยังไม่อยากทำอืม
ยังเป็นโลกส่วนตัวของตัวเองสูงอยู่นะคะยังไม่อยากเปิดเผยความโลกส่วนตัวของตัวเองเนาะนานๆทีมียุ
<laughs> ตอนนี้ก็ยังไม่อยากเปิด ยังไม่อยากทำช่อง
นานๆทีก็มียูทูบเบอร์มาหา
ใช่ค่ะ
นิดๆหน่อยๆเนาะ
นิดหน่อยๆมาแวะทักทายแวะมาเยี่ยมประมาณนี้แหละ
ทักทายกัน ใช่ <laughs> แล้วก็
<chuckles>
หลายคนสงสัยว่าทำไมหน้าน้องหอมเหมือนหน้าพี่นนน่าพี่นนน่ารู้จักไหมพี่นนน่าเชียงตุงอ่ะ
อ๋อ ก็รู้จักอยู่เห็นแต่ในภาพนะ <chuckles> ตัวจริงยังไม่เคยเห็น
ทำไม ทำไมหน้าเหมือนกันมาก
อ๋อ
ถ้ามีโอกาสนี่อยากจะเจอพี่เขาไหม
อ๋อถ้ามีโอกาสก็อยากจะเจอนะ
อยากจะเจอใช่ไหม
<chuckles> ใช่ใช่
โอเคเดี๋ยวถ้าน้องทิพย์มีโอกาสได้ทักทายพี่นนล่าไปก็เดี๋ยวจะถามพี่นนล่าว่าพี่นนล่าอยากจะมาหาแฝดของตัวเองไหมนะคะ <laughs> จริงหน้าเหมือนกัน
<laughs> จริงเหรอ
หน้าเหมือนกันเป๊ะเลย
อ๋อ
แบบกิริยามารยาทอะไรนู่นนี่นั่นก็เหมือนกันมากเลย
<chuckles>
คำพูดคำจาแบบเนี้ย
อืม
คือวันนี้ก็เราก็มาหาเอาเงินมาให้เฉยๆนะคะ วันนี้เราจะมีกิจกรรมอะไร ไปหาผลไม้ตามแถวๆนี้กินไหม <laughs> ใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่
จะเป็นชื่อว่ามักหลอดนะคะ มักหลอดภาษาทางไทยจะเรียกอะไรก็ไม่รู้ว่า
<laughs> แต่ทางนี้เขาเรียกว่ามะรอดอืม
ทาง เมืองไทยมีไหมก็ไม่รู้เนาะ
ใช่ใช่
เราจะไปหามักหลอดแล้วก็จะมากินร่วมกันนะคะ
ใช่
แล้วก็จะไปหา
บ้าน บ้านน้องมีเยอะเลยมีตั้งสามต้น
เยอะเลยใช่มาเข้ามาเห็นผลไม้
<laughs> ใช่
คือผลไม้น้องบ้านน้องเขาจะเป็นแบบบ้านแบบมีต้นไม้เยอะๆใช่ไหมเขาก็จะ
ใช่ใช่
มีโอกาสปลูกต้นไม้เยอะแยะผลไม้ต่างๆแบบเนี้ยกินได้ทุกปีแบบนี้เนาะ
อืม ใช่ใช่เพราะว่าที่มันเยอะเราสามารถปลูกอะไรก็ได้อืม
โอเค ใช่ แล้ววันนี้แม่ไปไหนอ่ะ
อ๋อแม่ไปในเวียงนู่นนะ
อ๋อแม่ไปกับพี่กองคำ
ใช่ใช่
วันนี้เป็นวันแบบวันดีด้วยนะคะ ที่พี่กองคำก็เป็นวันคลอดลูกเนาะวันนี้
ใช่กลับไปตั้งแต่เช้าเลยพี่เคยมาเรียกตั้งใกล้สว่างอยู่แต่ว่าโกถ้ามาเดียวกันไปก็แม่ตกใจไง
ใช่
ใช่จะโทรมาก็โทรไม่ได้อีกอ่า
ปิดตั้งแต่
ใช่
วันนี้ก็แปลกมากสัญญาณโทรศัพท์หายทั้งหมดเลยนะคะ
<laughs> ทั้งเครือข่ายเลยเครือข่ายไหนก็สามารถโทรไม่ได้
เราก็เลย ดีนะเมื่อวานพี่ได้ติดต่อน้องไว้เนาะ
อ่าใช่
ถ้าไม่ได้ติดต่อถามไถ่ไว้ก็คือ วันนี้ก็มาหาไม่ได้นะ เพราะว่ามันเครือข่ายมันไม่มีเลยสักอย่างหนึ่งเลยอ่ะ
อ่าใช่
วันนี้ก็น้องหอมก็อยู่ที่บ้านอยู่ที่บ้านคนเดียวนะคะ ก็อยู่กับพ่อเนาะ
ค่ะ กับพ่อแค่สองคนเพราะว่าจะไปด้วยก็พ่อเนี่ยกับข้าวยังไม่ได้ทำเลยเนี่ยพ่อจะกินอะไรอ่ะเออให้เขาไปเลยไม่ต้องไปแล้ว
ใช่ เออ ใช่ เดี๋ยวเราก็ไปเยี่ยมเยียนก็ได้
<laughs> ใช่
จะเป็นคลอดลูกมาจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็เดี๋ยวรอลุ้นกันนะคะ
<laughs> ต้องลดไปก่อน
<laughs> ใช่ค่ะ ตอนนี้เราไปหาผลไม้กันกินกันเนาะ
<laughs> ใช่ใช่ไปเลย
ไปดูผลไม้มะกรูดเป็นยังไงก็ไปดูกันนะคะ
ค่ะ
ถุงนี้ไว้ดูได้เนาะ ไปค่ะ นี่วันนี้ก็มาที่บ้านน้องหอมอีกครั้งหนึ่งนะคะ มีธุระก็ต้องมานะ ก็นี่ต้นมะกรูด
<laughs> ใช่แล้ว
มะหลอดภาษาเหนือเรานะคะ ภาษา
ใช่
เชียงตุงเราจะเรียกมะกรูดเป็นยังไงไหนดูหน่อย
นี่เป็นแบบนี้
อันนี้ยังไม่สุกนะ เราก็
ยังไม่สุกเรากินต้นเล็กๆนี่แหละ ถ้าสุกมากมันจะเปรี้ยว
ใช่ เนี่ยชอบกิน
ใช่
ถ้าสุกมันก็จะลูกใหญ่ๆ แล้วก็เป็นสีแดงเนาะ
ใช่ ใช่ใช่จะเป็นสีแดง
เห็นแล้วก็น้ำลายไหลเลยอะ
<laughs>
คืออยากกินมานานแล้วมั้งไม่รู้ดิ <laughs> นี่ต้นมันก็
อันนี้เราจะปลูกไว้กินนะแต่ว่าเราไม่ได้ขายนะ
ไม่ได้ขายเหรอ
ปีที่นั้นแล้วมันออกกี่ปีก็เราไม่ขาย
เหรอ
เพราะว่าญาติพี่น้องมาเยี่ยมอะไรอยากกินก็มาเด็ดเอาประมาณนี้แหละ เนี่ยมีเยอะเลยเนี่ย อันนี้มันจะเป็นรอบสองแล้วเนี่ย
รอบสอง
รอบสองแล้ว
เนี่ยมะนาวก็ได้กินทั้งปีเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่กินทั้งปีเลย
นะออกดอกมาอีกแล้ว
อัน
มะนาว
มันอันนี้ก็จะเป็นช่วงๆหน่อยที่ช่วงโตจะอยู่ข้างบน
อืม อืม วันก่อนเอาไปมะนาวได้กินนานมากเลย
อ๋อ
อร่อย
เยอะเลยแต่ว่าน้องไม่ชอบกินเปรี้ยวไง
อื
<chuckles>
ม
ปลูกให้พี่น้องอะไรถ้ามาอยากกินก็มาเด็ดเอา
อ๋อ คือเหมือนว่าปีนี้เหมือนไม่ลูกมันไม่ดกเนาะถ้ามันหลอดอันเนี้ยถ้าลูกมันดกอ่ะเยอะเยอะมากเลยเนาะ
ใช่ ใช่
อยู่ติดกัน
ถ้าออกแรกๆนะมันก็มีเยอะหน่อย
อืม
ตอนนี้เขาก็มีเยอะกินทุกวันทุกวันเขาก็โอ้อิ่มแล้วไม่อยากกินเนี่ย
<laughs> ทำไมไม่เหมือนเราอะ อยากกินต้องหาต้องซื้ออะบางทีเขาก็อยากให้มันสุกก่อนถึงเอาออกมาขายไง
นี่ถ้าอยากกินมันสุกนะต้อง มันเลื้อยขึ้นตามต้นไม้เนี่ยถึงจะได้กิน
อ๋อ
เลื้อยขึ้นต้นไม้ถึงจะได้กิน อันนี้ก็ถ้าเราไม่เห็นมันก็อาจจะสุกถ้าเราเห็นมันก็ไม่ทันโต
ไม่ทันโตไม่ทันสุก
ไม่ทันโตไม่ทันสุกเลย
นี่มันก็จะเป็นแบบนี้
ใช่
ข้างนอกมันก็ เขียวๆ กินมันจะฝาดฝาดฝาดลิ้นหน่อยแต่มันก็อร่อยนะ สำหรับเรานะถ้าสำหรับคนที่ไม่ชอบกินแบบฝาดๆแบบเนี้ยมันก็ไม่อร่อย จิ้มกับน้ำพริกถั่วเน่าอ่ะอร่อยมากเลย พูดแล้วก็น้ำลายไหลเลยอะพี่ทุกคน
น้ำลายไหล
คือคนที่กินบ่อยอะมันก็จะปกตินะคือคนที่นานๆกินอะมันก็จะน้ำลายไหลแบบเนี้ย
<chuckles>
น้ำลาย
เราไปดูต้นนู้นก่อนนะ
พอแล้วมั้งเราสองคนเองอะ
อ๋อ
เราก็แค่
น้อยเกินไปไหม
ไม่น้อยหรอก
<chuckles>
<laughs> ไปเราไปทำน้ำพริกเนาะ
อ๋อ
แล้วก็ผักหมี่นี่ต้องไปเอาที่ไหนที่สวน
อ๋อที่สวนข้างนอกนี่
อ๋อเราไปหาผักก่อนเดี๋ยวค่อยมาทำน้ำจิ้มเนาะ
ได้ได้
ไป
อันนี้เอาไว้ก่อน
มันต้องมีผักกลับด้วยนะคะผักหมี่แล้วก็ผักถั่วน้อยผักอะไรก็ได้เนาะ
ใช่
ไปหาสวนใกล้ๆนี่เองสวนวันก่อนก็ได้ถ่ายให้พี่ๆทุกคนได้เห็นแล้วเนาะสวนใกล้ๆบ้านนี่เอง
ใกล้ๆเอง
อืม
ทำข้างนอกนี่จะมีน้ำทั้งปีน้ำไม่แห้ง
อืม
ถ้าน้ำแห้งเราก็ ขุดเอาเพราะมันเป็นทรายไงน้ำมันก็จะซึม
อืม ชื้นขึ้นมาก็ได้ รสผักรสอะไรเนาะ
ใช่ เล็กๆเองสวนก็ ปลูก
<laughs> โอ้ยพี่บ้าน
ทีละนิดทีละหน่อย
หน้าบ้านพี่ก็ทำอ่ะแบบเล็กๆเอง
อืมใช่
นี่ไงผักหมี่มันต้องมีผักหมี่ไป พันกินด้วยถ้าไม่งั้นนี่
อร่อย
กินเปล่าๆก็มันก็เปรี้ยวๆฝุดๆหน่อย
อืม ทางนี้ทางนี้
เอาผักถั่วน้อยไปด้วย
น้อยไปด้วยเนาะ
อันนี้เป็นยอดถั่วลันเตานะคะพี่ๆทุกคนเราจะเรียกว่าผักถั่วน้อย พี่อีกแล้วนะ ยอดถั่วลันเตา แล้วก็ผักหมี่ หัวหอมนั่นแหละ
รอติดตามชม ตอนต่อไปด้วยนะคะว่าการกินหมึกหลอดของเราจะแซ่บ จะกินแบบไหนจะแซ่บขนาดไหน มาดูกันนะคะ ในช่วง
อ๋อ
การกินนะคะ ก็นี้เรา เก็บวัตถุดิบทุกอย่างไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ